เหตุผลที่ไม่เอาเรื่องไป
สำรวยเป็นน้องอาตีส่วนสำลีเป็นพี่อาหมวยสำลีบ้านอยู่บางกรวยส่วนแม่สำรวยอยู่บางกะดีสำลีขายหวยสำรวยก็ขายสำลีสำลีมาแบ่งขายหวยส่วนสำรวยขโมยหวยหนีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสีสำลีขายหอยส่วนยายมอยขายหมีสำลีจะไปซื้อหอยอ่ะแต่สำรวยจะไปซื้อหมียายมีก็จะขายหอยอ้าวแต่ยายมอยก็จะขายหมีสำลีซื้อหมียายมอยขนหมียายมอยติดหอยยายมีสำรวยซื้อหอยยายมีขนหอยยายมีติดหมียายมอยอาเฮียหลีอาหลีเฮียอาหลีมีเมียอาเฮียมีหมีอาเลียหมีดูหมีเลียสงสารอาเฮียโดนเมียอาหลี อย่าพูดผิดนะสำรวยเป็นน้องอาตีส่วนสำลีเป็นพี่อาหมวยสำลีบ้านอยู่บางกรวยส่วนแม่สำรวยอยู่บางกะดีสำลีขายหวยสำรวยก็ขายสำลีสำลีมาแบ่งขายหวยส่วนสำรวย